แต่ว่าโอ้โหเก้ากะรัตเองนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับซ้อมเตรียมตัวมาอย่างดีเหมือนกันนะครับสารวัตรออสนะครับสุทธิชัยเทียนโพนี่ยืนยันมาเลยครับแพ้ชนะไม่รู้สู้เต็มที่แน่ เบียดเข้าไปเรื่อยชนไปเรื่อยตอนนี้เพราะว่าดูว่าความเก๋าจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนะดูจะเป็นรองก็ไม่สนครับ นี่นะครับบวกกันเอาละนี่นะครับเอาละครับมวยที่ว่าเหนือกว่านี่ตอนนี้ก็ยังทำอะไรได้ไม่ชัดเจนนะครับเป็นทางเก้ากะรัตที่เดินเบียดทำได้ดีครับช่วงนี้ พยายามจะล็อกนะครับปล้ำใน เบียดไปเรื่อยเอาแล้วครับล็อกล็อก เดินไปชนไปเรื่อยชนไปเรื่อย เอาละครับก็ตอนนี้ทางฝั่งมุมน้ำเงินนี้ก็มีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับแล้วก็ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยเข้ามาช่วยเชียร์เก้ากะรัตด้วยนะครับเรียกว่ามาเทรนกันมาติวเข้มกันแล้วตอนนี้ดูครับยังไงครับเนี่ยโอ้ยเอาละครับพยายามจะออกแข้งสวยๆเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรทวีศักดิ์วงในวงในคีบคีบและคีบดีกว่าตีดีกว่านะครับทางด้านของเก้ากะรัต
โอ้โหจะพยายามจะกระชากหมักสกรูถอยหลังครับ เสียบยัดขวาเข้าไปครับ ตีเข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายของเก้ากะรัตนะครับ
เก๋าขวาไม่ออกอาวุธนี่โดนหนักๆก็ยุบได้นะครับเพราะว่ารุ่นน้องนี่ไม่กลัวดูครับมีทั้งหมัดทั้งศอกวงในก็ดูว่าจะแข็งแรงเหมือนกันเอาละครับหลักเหลี่ยมเชิงหลักเหลี่ยมเชิงความเก๋าไม่สนครับเก้ากะรัตชนอย่างเดียว
อีกคนนึงก็ใช้ความเก๋าอีกส่วนอีกคนนึงก็อาศัยความขยันเลยครับพยายามเดินขยับเข้าหาครับเก้ากะรัต เดินครับเก้ากะรัตแทงเข่าขวาครับ
โอ้โห ดักแทงเน้นๆเลยครับลูกนี้
เอาละครับที่ว่าแน่ๆนะครับที่ว่าเหนือกว่านี้ถึงตอนนี้นี่ยังดูว่าไม่ได้เหนือกว่าทางด้านของเก้ากะรัตนะครับเพราะว่าพยายามเบียดชนไปเรื่อยเก้ากะรัต หลักเหลี่ยมเชิงอาจจะเป็นรองเอาแต่ว่าพกหัวใจมาเต็มร้อยครับดูวงในวงโอ้ยโดนศอกลูกนี้นะครับทางด้านของเพชรทวีศักดิ์นี้ดักศอกดักฟัน เก้ากะรัตไม่สนชนอย่างเดียวครับคุณอย่ายุบอย่าย่นให้ผมเห็นแล้วกันเอาแล้วครับเริ่มจะแทงได้สวยๆครับ
คือโดนแล้วทนได้นะครับเก้ากะรัตครับเดินเข้าหาต่อแล้วครับดื้อแล้วก็ขยันครับ ดูที่อาวุธนะครับคุณดูที่อะไรครับ ราคาหรืออาวุธครับราคาคือสิ่งสมมุติครับอาวุธคือเรื่องจริงนะครับหมัดขวาครับ วงในจับได้แทงเข่าขวาครับเก้ากะรัตอืมเอาอีกขวาหนึ่งก่อนจากครับหมดยกที่สอง เพชรพนมรุ้งครับกลับมาแล้วนะครับพันพยัคฆ์ฉมวกทองครับเขี้ยวพยัคฆ์คมปตักบนเวที
เอาละครับมาดูกันยกที่สามนะครับทางด้านของเก้ากะรัตนี่แหละครับโอ้ พยายามจะเบียดปล้ำในแต่มาโดนเกี่ยวล้มโอ้ยแทงลูกนี้สวยครับเล่นเอาทางด้านของเพชรทวีศักดิ์นี่กระเด็นไปเหมือนกันเอาละครับหยุดไม่ได้ไม่สนแล้วนะครับตอนนี้หัวใจนี่เรียกว่าสอบผ่านเลยครับทางด้านของเก้ากะรัตวงในปล้ำในฟัดไปตีไปเรื่อยครับเอาละครับสนุกครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
อย่าท้ออย่างเดียวครับจังหวะดักเสียบมาสักครู่ดังจึกเลยนะครับเดินเข้าหาต่อครับเก้ากะรัตครับเก้ากะรัตเดินต่อครับโดนดักแทงมาก่อนครับวงในไล่แขนจับได้ตีเข่าขวาตีเข่าขวาพยายามสอดในครับพยายามสอดในเอาโดนมาก่อนแต่งตัวช้าไปหน่อย
ดูครับแม่ยกนี้นี่ใช้พละกำลังล้วนๆแหละครับเดินใส่กันครับ วัดกันที่วงในครับทางด้านของเก้ากะรัตเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วครับ ส่วนทางด้านเพชรทวีศักดิ์จังหวะสอุ้ยเข่าลอยแม่เกือบไปครับอ่ะดูในครับ เพชรทวีศักดิ์พยายามจะเกี่ยวครับพยายามใช้เหลี่ยมแต่ว่าเก้ากะรัตมีความพยายามสูงมากครับไม่ยอมครับ
โอ้โห
ปั๊มรัดฟัดเลื้อยไปเรื่อย
เด้งตีได้สวยๆด้วยนะครับทางด้านของเก้ากะรัตเอาละครับเรียกว่าเปิดเกมตลอดเหมือนกันมาแล้วครับเพชรทวีศักดิ์เอาเอาเก๋าอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องออกอาวุธนะครับเพราะว่าเก้ากะรัตนี่มาเป็นชุดเลยเวลาออกมาดูวงในยุบย่นนิดเดียวนี่เรียบร้อยได้เหมือนกันครับ
ท่าสวยไม่สนแล้วครับตอนนี้ไปที่อาวุธอย่างเดียวแล้วครับเก้ากะรัตครับตีเข่าขวากรรมการ เบรกไว้ก่อนครับจับแยกออกมาครับ จับแยกออกมาครับลุยกันต่อยกที่สามนะครับนี่เป็นยกที่สามนะครับยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเดินศอกมาก่อนพยายามสับศอกคือและก็โดนแม่บิดพวงมาลัยดอกนี้ล้มลงไปลุกขึ้นมาเร็วครับสู้ต่อสู้ต่อครับแทงมาแทงคืนแทงมาก็แทงคืนครับเอาเสียบเข่าขวาครับ บิดมา บิดมาแล้วแทงซ้ายครับโอ้โหดูครับ
เอาละครับทำได้ดีนะครับยกนี้นี่โอ้โหสถานการณ์นี่เรียกว่าใกล้เคียงมาแล้วสับศอกไปเรื่อยเก้ากะรัตจะมีเหลี่ยมเท่านั้นเลยครับตอนนี้เพชรทวีศักดิ์ที่ดูว่าดีกว่าวงในนี่ดูว่าจะเป็นรองด้วยครับเอาแล้วแต่ว่าลูกนี้นี่มาล็อกคอตีได้สวยๆครับ
คือเหลี่ยมและความเก๋านะครับช็อตสุดท้ายอยู่ที่เพชรทวีศักดิ์ก็จริงนะครับแต่ว่านี่ครับเก้ากะรัตต้องหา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 จุดเปลี่ยนเกมครับทั้งหมัดทั้งศอกครับแต่ตอนนี้โดนหมัดอยู่ครับตอนนี้โดนหมัดอยู่ครับเมาไม่เมา
โอ้โห อือหือ แม่เพชรทวีศักดิ์นี่มาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆครับทั้งศอกทั้งหมัดเอาครับโอ้ยศอกซ้าย แม่เก้ากะรัตพยายามจะสับศอกแต่ว่าโดนบวกซ้ายหน้าไงครับซ้ายอีกแล้วครับศอกของเพชรทวีศักดิ์ ศอกซ้ายศอกขวาแต่ว่าดูครับหัวใจของแม่นักชกจากกระบี่รายนี้ไม่ยอมครับเก้ากะรัต โดนไปเยอะแต่ว่าไม่ยอมง่ายๆครับเอาแล้วครับขึ้นบนได้ ดูครับพยายามจะเร่งครับปั้มใน
โอ้โหวงในนี่ทำได้ดีเลยนะครับทางด้านของเก้ากะรัตทำได้ดีโอ้แต่ว่ากลางยกนี่ไปพลาดโดนศอกก่อนโอ้มีแถมกันนิดหน่อยครับขอโทษขอโพยกันครับไม่มีปัญหานะครับยกนี้ โอ้ยมาแล้วครับเก้ากะรัตทีมงานนี่บอกให้ล็อกแล้วก็ปล้ำตีเด้งตีสวยๆดูว่าเพชรทวีศักดิ์ที่ว่าเก๋ากว่านี่นะครับมาได้ลูกหักลูกเหลี่ยมอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ โอ้โหอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นนะครับมวยเก๋าอย่างเพชรทวีศักดิ์พอตอนนี้เก้ากะรัตเบียดแล้วเอาเพชรทวีศักดิ์ถอยไม่ได้นะครับต้องออกอาวุธโต้นะครับ นี่นะครับอ่าโดนโต้คืนนั้นควันเหมือนกันนะเบียดเข้าไปออกแข้งโอ้โหเอาเก้ากะรัตแทงได้ดีแทงได้ดีโอ้ยัดไส้ลูกนี้สวยครับเอาเลยครับต้องถอยเลยครับทางด้านของเพชรทวีศักดิ์เอาเอาโอ้โห ชักจะหักไม่ล้มเลยครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ
อ๋อปั่นป่วนเลยครับแบบนี้ครับ ก่อนหน้านี้เห็นแต่ทรงถอยนะครับเพชรทวีศักดิ์เห็นเองก็เห็นว่าท่าทีไม่ค่อยดีครับ ยกนี้มีเดินบ้างมีถอยบ้างครับแต่ว่านี่ครับคนที่เดินตลอดคือก้าวกระรัดครับเดินเข้าไปครับเดินเข้าไปครับลูกขยันครับน้องลูกขยันครับหมัดศอกมีหรือเปล่าครับ อย่าอย่าอย่าคิดช้าทำช้าครับโยนเข่าขวาจับได้เกี่ยวล้มไม่ล้มอ่าล้มลงไปลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาเดินลุยต่อครับ เดินได้ครับเดินได้หกเจ็ดยกก็เดินได้ครับ
โอ้โห
โดนแล้ว
บวกศอกด้วยนะครับไม่ยอมนะครับทางด้านของเก้ากะรัตแล้ววงไหนนี่ก็ตีโอ้โหเกมการชกคู่นี้นี่โอ้ตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกเบียดกันเหลือเกินนะครับ
ยอม
ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่
ยอมไม่เป็นครับขยับมาอู้แต่ว่าออกจังหวะนี้ยังโดนไม่เต็มครับก้าวกระรัดเดินเข้าหาต่อเพชรทวีศักดิ์จะตั้งรับแบบไหนครับไปจ่อล่างยังก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ขอชัดเจนหน่อยครับเอาแข้งขวาโดนศอกคืนมาครับศอกขวายังอยู่ได้ก้าวกระรัดยังอยู่ได้โดนอีกศอกหนึ่งใส่หน้าไม่เป็นไรครับ
โอ้ยเรียบร้อยเลยไหมครับไม่นับครับโอ้ยซ้าย
ศอกซ้าย
โอ้พายุศอกกรรมการยังให้โอกาสครับเก้ากะรัตเองก็ไม่ยอมครับลุกเร็ว ครับเดินต่อเดินไปรับศอกแล้วแข้งซ้ายของเพชรทวีศักดิ์นาทีทองแล้วครับแต่ว่าเพชรทวีศักดิ์ไม่เร่งนะครับทำได้แต่ว่ายังถอยตั้งรับอยู่ครับ
ชักจะหลวมเหมือนกันนะครับแต่ว่าหัวใจนี่โอ้โหสอบผ่านเลยครับเด็กคนนี้ครับหัวใจสอบผ่านเลยครับ วงในตีไม่ตีครับต่างคนต่างตีต่างคนต่างตีแต่ว่าโอ้โหบนล็อกนี่เสียงเชียร์เนี่ยมันอื้ออึงดีเหลือเกิน
เอาละครับสู้กันสนุกนะครับโดนเยอะนะครับทางด้านของเก้ากะรัตแต่หัวใจเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าตับจริงๆลูกนี้นี่สลับเข่านะครับโอ้โห เอาละครับเอาละครับเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีทีเดียว
หมดไม่ได้ถอดใจไม่ได้นะครับทางด้านของเพชรทวีศักดิ์ครับเพราะว่าเก้ากะรัตโอ้โหมีหลายก๊อกเหลือเกินครับแข้งซ้ายแม่แม่แถมกันนิดหน่อยครับก่อนหมดยกสอเทียนโพ แพ้ชนะไม่รู้วันนี้แต่ว่าเชื่อเหลือเกินครับว่าได้ใจแฟนมวยแน่นอนแล้วครับชกสไตล์แบบนี้ครับ
นี่นะครับเอาชนไปเรื่อยตอนนี้ทางด้านทีมงานนะครับบอกว่าเบียดเข้าไปปล้ำในแล้วก็มีกระตุกตีด้วย โอ้แต่ว่าเพชรทวีศักดิ์อาศัยความเก่านะครับคอยกอดคอยคุมเกมเอาไว้ครับประคองเกมเอาไว้แล้วครับตอนนี้
นิ่งเลยครับเพชรทวีศักดิ์ครับสู้ด้วยกลยุทธ์สู้ด้วยสู้ด้วยกลยุทธ์สู้ด้วยกระดูกมวยครับ แต่ว่ายังขยันเหมือนเดิมนะครับก้าวกระรัดครับหัวใจนี่ถอดแบบมาจากรุ่นพี่เลยมาจากลูกพี่เลยครับ รองออสสอเทียนโพครับเดินเข้าไปเจอหมัดเจอศอกครับแต่ว่ายังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่ครับศอกคืนดีไม่โดน
เอาละครับของคงเบียดเบียดไปเรื่อยเหมือนกันเพชรทวีศักดิ์นี่มีลูกศอกนะครับคอยดักสร้างปัญหาให้กับเก้ากะรัตพอสมควรนี่แหละครับคอยดักบวกทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับศอก
พยายามจะส่งสัญญาณให้ทางด้านของเก้ากะรัต สงบศึกครับแต่ว่าเก้ากะรัตยังไม่ยอมครับเหลืออีกนาทีเศษๆครับตราบใดที่เสียงระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังครับโอกาสที่จะคว้าชัยชนะก็ยังพอมีอยู่ครับถ้ายังมีความพยายามมาครับเน้นหมัดแล้วครับเก้ากะรัต เพชรทวีศักดิ์นี่ดูครับ safe play แล้วครับ ไม่บวกไม่แลกครับปั๊มรัดฟัดกอดดึงเวลาไว้ครับ
เอาละครับตอนนี้ดูว่าจะคุมเกมนะครับ ทางด้านของเพชรทวีศักดิ์เก้ากะรัตเองนี่ถึงวันนี้นี่ถือว่าทำหน้าที่ได้สุดยอดแล้วนะครับหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆเพชรทวีศักดิ์ก็ได้ความเก่าแล้วครับนี่นะครับคอยดักบวกศอกเป็นอาวุธเด็ดของเพชรทวีศักดิ์ในวันนี้เลยนะครับถ้าไม่ได้ศอกนี่ถือว่ายุ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโอ้ยเอ้าโดนเหมือนกันครับโดนศอกเหมือนกันเอาละครับโอ้โห เอาละครับประมาทไม่ได้นะครับเก้ากะรัตนี่ก็มีลุ้นมีฮึดตลอด
โอ้ไม่ยอมจริงๆยอมใจแกจริงๆครับเก้ากะรัตครับดูครับ โอ้โหทีมงานผู้กำกับครับในห้องนี่มีแต่คนชื่นชมเก้ากะรัตครับ ยอมหัวใจครับ
นี่นะครับหัวใจใหญ่กว่าตับของจริงนะครับทางด้านของเก้ากะรัต
เนาะ
เรียกว่าชนไปเรื่อยยกที่สี่นั้นโดนไปเยอะแต่ว่าไม่มีอาการพยายามจะเบียดจะลุยไปเรื่อยนะครับชวนทะเลาะเอาแล้วครับเอามีทีเด็ดอะไรออกมาอีกหรือเปล่าครับในช่วงครึ่งนาทีสุดท้ายครับ
แต่ก็ต้องชื่นชมเพชรทวีศักดิ์ด้วยนะครับโอ้โหเก๋าเหลือเกินแล้วครับรายนี้ครับ เก้ากะรัตนี่แต่ว่าจิตหัวใจไม่ธรรมดาครับหน้าตาก็หล่อแล้วครับ หน้าตาดีเลยครับแต่ว่าหล่อน้อยกว่าเอกกับบังติ๊บนิดเดียว ไม่เยอะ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  <laughs> อย่าเพิ่งหมั่นไส้นะครับเอาฝากกดแชร์ด้วยนะครับยังเหลืออีกสองคู่นะชนะศึกฟ้าลิขิตเด่นนาโพฟิลิเป้ครับ